สวัสดีครับเลกล้วยเองครับผม พบกับช่อง Depending on me BK อีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวประสบการณ์การใช้ iPad ในการเรียนมาประมาณเกือบ สอง ปีแล้วนะครับผม อ่าเครื่องนี้เลยแล้วก็นี่ครับสำคัญมาก เออ ครับผมมาฟังกันเลยครับ iPad ผมที่ผมใช้ก็คือเป็น iPad อ่า Gen หกนะครับ ปี สองพันสิบแปด ตอนนี้ก็เป็น สองพันยี่สิบ แล้วเนาะที่อยากทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่ามีคุณป้าเราเนาะคือน้องกำลังจะเข้าน้องเรานี่แหละกำลังจะเข้าปีหนึ่งเขาเลยมาถามว่า คือเขาจะซื้อ iPad ดีไหมเออรู้สึกว่าเฮ้ยคอนเทนต์นี้มันก็ต้องมีคนสนใจแน่เลย เลยจะมาแชร์ประสบการณ์เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยใช้ iPad ในการเรียนมันมีประโยชน์แค่ไหนนะครับจะได้ไปช่วยในการตัดสินใจของคุณละกันนะฮะ เรื่องแรกที่ผมจะพูดเลยก็คือเรื่องราคาอ่ะต้องมีราคาทุกอย่างมีมีต้นทุนใช่ไหมฮะเราต้องจ่ายไปเท่าไหร่ ของผมคือ สามสิบสองกิกะไบต์นะครับผม สามสิบสองกิกะไบต์ราคาที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทนะครับ แล้วก็ปากกาอันนี้ <laughs> ปากกานี้คุณปากกานี้นะครับ สามพันหนึ่งร้อย บาท รวมๆแล้วก็เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน สามร้อย บาท และถ้าสมมติว่าคุณซื้อเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ก็เพิ่มไปอีก สามพัน อืม ถ้าใครมีงบจำกัดก็ สามสิบสอง กิกพอไหม ผมว่าก็พอนะ ผมใช้มา สอง ปีแล้ว สามสิบสอง กิกก็ยังไม่เต็ม เออ สภาพก็จะเยินๆนิดนึง <laughs> แต่ว่าต้องพูดให้ชัดเจนนะครับว่าการมี iPad เนี่ยไม่ได้ช่วยให้การเรียนมันดีขึ้น หรือว่าเกรดเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะมาช่วยให้การเรียนเรามันง่ายขึ้นมากกว่า ส่วนจะดีขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ขึ้นอยู่กับคุณเลยครับ <laughs> ไม่สามารถเป็นข้ออ้างให้ที่บ้านได้นะว่ามี iPad แล้วจะเรียนดีขึ้นไม่ได้นะไม่ได้นะฮะ ตอนที่ผมซื้อตอนนั้นนะครับ ด้วยความที่ว่าตอนนั้นน่ะเราจะขึ้นปีสามแล้วรู้สึกว่าเราต้องอ่าน paper ต้องอ่าน article ในการทำรายงานเยอะมาก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นออนไลน์ใช่ไหม แล้วทีนี้เนี่ย เราอ่ะเป็นคนที่อ่านในคอมไม่เข้าใจเว้ยคือเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเราจำอะไรไม่ได้ คือเรารู้สึกว่าเราต้องขีดต้องเขียนอะไรเงี้ย ไปกับเหมือนกระดาษอะไรเงี้ย ก็เลยตอนนั้นเลยตัดสินใจซื้อ iPad มา ก็เลยเอาแบบประหยัดที่สุดนี่แหละ ไม่ใช่ว่าอยากประหยัดหรอก ไม่มีตังค์ เอาจริงว่าถ้าใครมีตังค์แบบว่าไม่ได้เหลือร้อนอะไรก็ซื้อไปเลยยี่สิบแปดกิกดีกว่าเนาะเผื่อใช้ยาวๆ แต่จริงๆเหอะ iPad มันก็ใช้ประมาณ สามสี่ ปีเหอะสี่ปีก็คือจบมหาลัยแล้วไหมเออนะฮะ ประโยชน์จากการเรียนนะครับที่ผมจะพูดเนี่ยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะเอออาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับก็พูดในส่วนที่ของเราใช้จริง คือต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยซื้อมาไม่ค่อยได้เล่นเกมหรือว่าทำอย่างอื่นเลยนอกจากเรียนหนังสือนะเออก็คือเอามาอ่านเอามาเขียนทั่วไปเนาะดังนั้นก็ถือว่าเพียงพอนะครับสำหรับคนที่จะเอามาอ่านมาเรียนอะไรอย่างนี้นะครับส่วนเล่นเกมอันนี้เราไม่ค่อยเล่นเกมนะเราแนะนำไม่ได้นะครับก็เล่นเกมก็อาจจะต้องเอาที่รุ่นแรงขึ้นนะอันนี้ก็ไม่ตอบโจทย์ที่เราจะพูดถึงนี้นะเออ จริงๆประโยชน์เนี่ย คือเราว่ามันมีประโยชน์มากจริงๆมันมีประโยชน์มากและมันทำให้การเรียนคุณมันง่ายขึ้นมากในชีวิตด้วยความที่ปัจจุบันเนาะคือใครเขาก็ใช้เทคโนโลยีกันใช่ไหม เออเราจะพูดถึงเรื่องแรกเลยคือเรื่องในห้องเรียน ทุกคนเคยป่ะเวลาเนี่ยเวลาเรียนเนี่ยอาจารย์อาจารย์เป็นอะไรไม่รู้อาจารย์ชอบอัพสไลด์ให้ก่อนเรียนยี่สิบถึงว่า สามสิบ นาทีอะไรเงี้ย หรือบางทีบางคนนะ อัพอัพสไลด์ให้ในห้องเรียน คือเราจะเดินไปปริ้นหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ทำไม่ได้แล้วใช่ไหมเออ แล้วเข้าใจปะว่าเราจดบางทีเราก็จดไม่ทันเอาดีๆ เออ เรารู้สึกว่าการมี iPad มันสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้คือ เวลาอาจารย์อัพขึ้นเราสามารถไปโหลดมา แล้วก็มาเขียนมาอ่านมาเรียน ไปพร้อมกับอาจารย์ได้เลย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันมีประสิทธิภาพมากกว่านะ เพราะว่าอย่างเราเองเราจดไม่ทัน ไม่เคยจดทันอะไรเลย เออ นะฮะ เออ อย่างนี้นะฮะ อันแรก อันที่สองคือผมเนี่ย อันนี้เป็นส่วนตัวคือใช้เยอะคือเอามาอ่าน พี ดี เอฟ คือตอนนี้บอกเลยว่าหนังสือ e-book เขาแจกเยอะมาก แล้วส่วนใหญ่ article ที่อ่านก็ต้องเป็น e แบบเป็น e-book อะเป็น e-paper เป็นอะไรเงี้ย เป็น article ออนไลน์อะไรเงี้ยใช่ไหม ซึ่งเรารู้สึกว่าไม่ค่อยพูดจริงๆว่าปัจจุบันเนี่ยเวลาทำ paper เอาจริงเวลาทำรายงานหรือว่า essay ต่างๆเนี่ยใช้หนังสือน้อยมาก คือไม่คือหมายถึงว่าก็ใช้ e-book แหละแต่หมายถึงว่าใช้หนังสือเป็นกระดาษกระดาษอะน้อยมากเพราะบางทีถ้าสมมติว่า เราไปยืมหนังสือมาจากห้องสมุดอะไรเงี้ย คือเราก็ขีดของเขาไม่ได้ไง คือเลยแบบเออ มันไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ เออ ก็เลยอ่านใน e-book ก็คือไปโหลดมา บางมหาวิทยาลัยนะครับ อย่างเช่นจุฬาเอง จุฬาเองก็คือมีหนังสือเป็น electronic source ให้เยอะแล้วนะ เออ รู้สึกว่าแบบบางบางเล่มก็คือแบบโหลดไปได้เลย แล้วนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยน่าจะรู้จักเว็บนี้นะครับขึ้นขึ้นได้เจนหรือลิฟ <laughs> ประมาณนั้น แล้วตอนนี้ก็อย่างเช่น Google Scholar นะครับ JSTOR อะไรพวกนี้เราก็ไปโหลดมาอ่านใน iPad ได้ แล้วก็ขีดเขียนได้ ก่อนที่เราจะไปพิมพ์แบบสรุปเป็นของเราอะไรเงี้ย เพราะว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนนะ คือเราเองอ่ะเราอ่านในคอมแล้วเราทำเลยไม่ได้ เออ เราต้องแบบอ่านให้มันจบก่อนแล้วขีดเขียนสรุปแบบถึงจะเข้าใจว่าเออเราจะพิมพ์ตรงไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่สองที่ผมใช้บ่อยมากก็คือเอามาอ่าน พี ดี เอฟ เนาะ นอกจาก พี ดี เอฟ แล้วเนี่ยมันจะมีหนังสือที่เป็นชนิด e e-pub มันอ่านว่าอะไร E P U P E P U B อ่ะเออเหมือนอันนี้มันเปิดเฉพาะของ Apple หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันจะไปเปิดได้นะครับ เพราะบางไฟล์นะครับ มันไม่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มันเป็นไฟล์ e-pub อะไรเนี่ยเออนะ ก็เปิดได้ใน iPad นะฮะเออนะครับ ต่อไปต้องบอกเลยว่า iPad เครื่องเดียว พกพาสะดวกเบาง่าย และถ้าสมมติว่าเราเรียนกับเพื่อนใช้เป็นกลุ่มอะไรเงี้ย คือเราสามารถเอาให้เพื่อนแบบทำงานด้วยกันได้ แล้วก็สามารถส่งข้อมูลให้กันได้อย่างง่ายด้วย AirDrop AirDrop เป็นนวัตกรรมที่ Apple ทำขึ้นมาต้องขอบคุณมากจริงคือดีเร็วมากจริงๆนะฮะ แล้วนอกจากนี้เอาจริงๆนะเวลาเราไปทำงานต่างๆเวลาเพื่อนนัดประชุมงานใช่ไหมคือพูดจริงๆว่า iPad ไปมันสะดวกกว่านะ มันคือมันสะดวกมันเบาไง คือหยิบขึ้นมากางพร้อมใช้งาน อืม เวลาประชุมงานเราก็พิมพ์พิมพ์อะไรใช่ไหมแล้วก็จดจดจดอะไรอย่างเงี้ยว่าไป เวลาเรา brainstorm อะเนาะ เออ อ่ะ ต่อไปเป็นสายชอบจดแล้วกันเนาะ เป็นคนที่แบบชอบจดเลคเชอร์อยู่แล้ว iPad ก็ตอบโจทย์มาก แอปพลิเคชันที่ผมใช้จดบ่อยสุดก็คือ Good Notes นะ เออ Good Notes ก็เราว่ามันดี มันดีมากละ เออ คือเราไม่เคยใช้ Notability นะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็อาจจะดีมั้ง เออ ซื้อเถอะแล้วว่า Good Notes คุ้มที่จะซื้อนะครับ อืม มันอัปเดตด้วยนะ ต่อไปสำหรับสายที่แบบไม่ชอบจดแล้วก็ลายมือขี้เหร่อย่างเราๆอย่างเราๆเอง <laughs> คือต้องบอกเลย คือเป็นคนที่ลายมือแบบขี้เหร่มาก คือแบบกูจดอะไรวะ กูอ่านอะไรตัวเองไม่ออก เออ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเอาอันเนี้ยไปในห้องเรียนแล้วเปิด Google Doc ออนไลน์แล้วพิมพ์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 ตามที่อาจารย์พูดได้เลยนะครับแล้วก็อัดเสียงไปด้วยแล้วก็ไปพิมพ์ต่อที่บ้านได้อะไรเงี้ยเออเรารู้สึกว่าการพิมพ์ใน iPad มันพิมพ์ได้เร็วมากทุกคน คือด้วยอย่างเราเองใช่ไหมคือเราพิมพ์ในโน้ตบุ๊กอะเป็นคนที่ไม่เคยเรียนวิธีแบบถูกต้องมาใช่ไหมเราก็ต้องแบบเป็นคนที่งมพิมพ์อะเออคือดังนั้นอะเราจะพิมพ์ช้ามาก แต่การใช้ iPad นะครับเวลาเราพิมพ์ใช่ไหมมันจะขึ้น prediction ให้คำที่มันคาดการณ์แบบคาดเดาให้เราใช่ไหมเราก็พิมพ์แตะพิมพ์แตะพิมพ์แตะคือมันเร็วมากเว้ยเออทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับแปลว่ามันมาช่วยในการพิมพ์นะสำหรับใครที่เป็นแบบไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบเขียนชอบจดเนาะอย่างเราเออแล้วก็พิมพ์บ่อยอืมเวลาไปในคลาสเรียนโดยเฉพาะวิชาคลาสเรียนบรรยายนะครับแล้วก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์แล้วนอกจากนั้นมันสามารถแทรกรูปได้ทันทีคุณก็แค่ยกมาตึ้งถ่ายรูปปึ้งเอาลงพิมพ์ต่อตึ้งตึ้งถ่ายรูปปึ้งเอาลงพิมพ์ต่อได้เลยอันนี้รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากซึ่งเราออกเลยว่าการเรียนมหาวิทยาลัยอะ สำหรับเราเองนะคือเหมือนกับมันพึ่งตัวเองเยอะนะคือ มันจะแบบรู้สึกยังไงอะคือแบบไปพึ่งคนอื่นเขาเหรอไปขอเลคเชอร์จากเพื่อนคนอื่นเหรอเราไม่เกรงใจเขาเหรออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราต้องใช้แบบพึ่งตัวเองเป็นเป็นสำคัญคือเราพึ่งตัวเองเป็นสำคัญเนาะแล้วก็ต้องจดต้องเขียนต้องอัดเสียงเองทำทุกอย่างนะครับก็ iPad ก็คือมาช่วยได้นะเออประมาณนี้อ่าต่อไปนะคะมาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างถามว่า iPad เนี่ยมันเพียงพอไว้สำหรับหนึ่งวันถ้าสมมุติว่าเราเรียนทั้งคาบเช้าและคาบบ่ายอ่าเช้าสามชั่วโมงบ่ายสามชั่วโมงใช่ไหมต้องบอกเลยจริงว่ามันพอเกือบพอดีพอดีเลยเออเพราะว่าแบต iPad มันอยู่ได้ประมาณเกือบเจ็ดชั่วโมงนะครับประมาณเจ็ดชั่วโมงซึ่งเราก็เรียนประมาณหกชั่วโมงใช่ไหมอืมหรือว่าถ้าตอนเที่ยงมีเวลาว่างก็ไปชาร์จมันเพิ่มก็ได้นะครับมันก็เพียงพอสำหรับใช้หนึ่งวันแบบพอเลยเออจริงๆหรือจริงๆก็อันนี้ก็ใช้แบบเหมือนกันคือถ้าสำหรับใครเป็นพี่ติวเตอร์นะฮะต่างๆเนาะเป็น personal tutor ให้กับน้องๆนักเรียนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เอา iPad ไปกางสอนได้เลยแบบไม่ต้องเอาหนังสือไปหรือว่าจริงๆถ้าสมมุติว่าเราก็แค่เอาถ่ายเอกสารมาให้น้องแล้วก็ถ่ายของน้องมาแล้วเขียนใน iPad ของเราเออนี่ก็เป็นประโยชน์นะครับถ้าจะเอาไปสอนพิเศษก็ได้เหมือนกันนะฮะอืม ต่อไป นะครับแอปพลิเคชันที่มากับเครื่องอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันดีแล้วอยากพูดให้รู้ไว้นะครับคือมันมีแอปพลิเคชันชื่อว่า iTunes U ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่มาติดกับเครื่องมันเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ของ ทั่วโลกนะครับแล้วก็ของไทยก็มีบ้างนะครับมันก็เหมือนกับพวกเอ่อ Coursera อะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่ามันของ Apple มั้งอืมนะฮะประมาณนั้นแล้วก็มี iMovie มาให้ตัดต่อวิดีโอได้แบบถูกลิขสิทธิ์นะฮะเออไม่ต้องแบบใช้ของเถื่อนอะไรเงี้ยนะแล้วก็ไม่มีลายน้ำแล้วก็สามารถตัดต่อใช้งานได้แต่ว่าก็เป็นการตัดต่อขั้นพื้นฐานเนาะเออต่อไปครับผม Good Notes พูดแล้วพูดอีกว่า Good Notes จริงๆที่เราอยากได้ iPad จริงๆเพราะว่าเราอยากใช้ Good Notes นะเอามาเขียนอะไรเงี้ยเอาไปปริ้นเอามาเขียนไปปริ้นอันนี้ได้ได้เลยจริงๆเวลาเขียน iPad อะไรเงี้ยเราสามารถแบบสลับสีอะไรได้ง่ายกว่านะฮะเออไม่ไม่ค่อยอยากโชว์ดูเพราะว่าขี้เหร่ <laughs> คือเขียนอะไรก็ไม่รู้แบบโอ้ยอะไรไม่รู้นะเออนอกจากนั้นเราก็มีเราใช้ Simple Mind นะครับก็ต้องซื้อเอาเนี้ยเป็นแอปพลิเคชันสำหรับทำทำ mind mapping นะครับเพราะว่าวิชาบรรยายบางวิชาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบอยากให้มันอยู่หน้าเดียวใหญ่ๆเลยก็ใช้ mind mapping ทำเอาก็ได้เพราะว่าเวลาการเปิดมันไม่เห็นภาพรวมเนาะเวลาเห็นภาพรวมเราก็จะจำได้ดีขึ้นอันนี้เป็น ความคิดส่วนตัวเองนะเออ แล้วก็ใช้ก็คือมี Margin Note Margin Note เราก็ใช้ในการอ่าน พี ดี เอฟ เวลาสรุปความคิดจากหนังสืออะไรเงี้ย เวลาอ่านมา มันก็จะช่วยได้นะครับ ต่อไปแอปวาดรูปมันก็มีแอปมากมายก่ายกองนะฮะ ก็จะซื้อหรือจะฟรีอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็มีใช้ ส่วนเรื่อง เอ่อ เอาเพื่อความบันเทิงนะครับ ความบันเทิงนี่เราบอกเลยว่ามันใช้ได้ทั่วๆไป ก็คือไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงอะไรทั่วๆไปอันนี้ไม่พูดถึงแล้วกันเนาะ เออ แล้วเรื่องสุดท้ายนะครับผมเราจะพูดถึงเรื่องอัปเดต iOS นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า Apple เนี่ยไม่ได้ลอยแพผู้ใช้ผู้บริโภคนะ คือเราสามารถอัปเดตได้ถึง สองถึงสาม ปีเลยนะ หรือ สามถึงสี่ ปีด้วยซ้ำ ซึ่งในปีนั้นนะคือคุณเรียนจบแล้ว เอาจริงๆมันเพียงพอมาก ปัจจุบันเนี่ยมันก็เพิ่งอัปเดตเป็น iPad โอ เอส เนาะ มันก็ทำอะไรได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแบ่งสองหน้าจอแบบอะไรลอยๆขึ้น มันก็มีมากมายให้ทุกคนได้ใช้นะ ถ้าเราใช้คุ้มเราบอกเลยว่ามันคุ้มมาก อืม แล้วถ้าสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่า เอ่อ มันน่าลงทุนไหม ถ้าตอบเลยตัวเองนะ ถ้าที่บ้านไม่เดือดร้อนมาก เราบอกเลยว่ามันน่าลงทุนและมันช่วยให้ชีวิตในการเรียนของเราอ่ะ มันง่ายและดีขึ้น อืม โดยคุณต้องตั้งใจเรียนด้วยนะ เออ ผมถ้าใครจะซื้อแล้วแบบรบกวนเงินที่บ้านอะไรเกินไปเนี่ย เราก็ยังมองว่างั้นอย่าเพิ่งซื้อก่อนก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคนเนาะ เออ แล้วแบบไม่ได้มาอวยเกินว่ามันดีขนาดนั้น คือไม่ใช้มันก็ ทำได้เหมือนกันเนาะ ไม่เป็นไร <laughs> วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ที่ใช้แผ่นในการเรียนมาแล้ว สอง ปีสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจซื้ออยู่นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูเนาะ เออ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้พบกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย